ສະບາຍດີຈ້າ ມື້ນີ້ກະເລີກໂຮງຮຽນມາ ນ້ອງນັດກະລ້າງຖ້ວຍ ເຮັດວຽກເຮືອນເດີຈ້າ. ໜາວໆ ນ້ຳກະເຢັນ ລົມກະແຮງ ລົມໜາວມາເລີຍ. ນ້ອງນັດກະເຮັດວຽກຢູ່ທາງເຮືອນ ສ່ວນນ້ອງທອງກັບແມ່ນ້ອຍເພິ່ນຍັງບໍ່ມາແຕ່ຮ້ານເນາະ ຄືຊິແມ່ນກຳລັງປິດຮ້ານ. ນ້ອງທອງກະເພິ່ນໄປນັ້ນເບິດມື້ເລີຍ ເຮັດວຽກຢູ່ນັ້ນ. ສ່ວນວຽກຢູ່ເຮືອນນີ້ກະແມ່ນວຽກນ້ອງນັດເດີຈ້າ ແບ່ງກັນ. ນ້ອງທອງເພິ່ນໄປເຮັດຢູ່ພຸ້ນ ນ້ອງນັດກະຮັບຜິດຊອບວຽກຢູ່ໃນເຮືອນ ເກືອເປັດເກືອໄກ່ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງ. ເຊົ້າກະໜຶ້ງເຂົ້າ ໜຶ້ງເຂົ້າໄວ້ ແລ້ວກະຄວັນກະຊ່ວຍໆແດ່ ເພາະວ່າເພິ່ນກະເຂົ້າໄປຊ່ອຍແມ່ນ້ອຍຂາຍ ແລ້ວກະເອົາເຂົ້າເຂົ້າໄປ ເອົາເຂົ້າເຂົ້າໄປໃຫ້ແມ່ນ້ອຍເລີຍ. ລົງມາແລ້ວກະລ້າງຖ້ວຍ. ມື້ນີ້ນ້ອງນັດບອກແມ່ນ້ອຍຈັດເກົາເຫຼົາໃຫ້ແດ່ ເອົາເກົາເຫຼົາມາ ຄວັນມາຮຽບຮ້ອຍ ເອົາເກົາເຫຼົາມາໃຫ້ນ້ອງນັດນຳ. ມື້ນີ້ຊິກິນເກົາເຫຼົາ ນ້ອງນັດກິນທຸກມື້ກໍໄດ້ເດ້ ແມ່ນ້ອຍເຮັດແຊບ. ເກົາເຫຼົາຊີ້ນເປື່ອຍ ໂອ້ຍ ມັກ ມັກແລ້ວນ້ອງນັດ ມັກກິນຊີ້ນເປື່ອຍ. ມື້ໃດຊິປິດຮ້ານແລ້ວກະໄປຕັກເອົາໂລດກະດູກໂຄ້ງມັນນະມາກິນ ໂອ້ຍ ແຊບ. ໄປກິນຫຼາຍກະບໍ່ດີເນາະ ມັນເປັນຊີ້ນງົວ ມັນເກາະຢູ່ກະເພາະເຮົາ ແບບພວກນ້ຳມັນມັນຫັ້ນນະ. ລ້າງໄດ້ແຕ່ຕອນແລງນີ້ແຫຼະ ຄັນຕອນເຊົ້າ ໂອ້ ບໍ່ໄຫວ ໜາວແຮງ. ມື້ເຊົ້ານີ້ຕັ້ງ 14 ອົງສາພຸ້ນຈ້າ. ໂອ້ ນ້ອງນັດຈົນບໍ່ຢາກລຸກໄປໂຮງຮຽນ ຂີ້ຄ້ານລຸກໄປໂຮງຮຽນ. ຖືກນ້ຳນີ້ບໍ່ໄດ້ ຂະໜາດຕອນນີ້ກໍຍັງເຢັນຢູ່ຫັ້ນ ນ້ຳນີ້. ລ້າງຖ້ວຍແລ້ວ ແລ້ວກະອຸ່ນເກົາເຫຼົາກິນ. ເອົາມາພໍດີແຂງເບິດ ແຂງໄວຊ່ວງນີ້ຍາມໜາວ.
ຮຽບຮ້ອຍ. ລ້າງໝໍ້ເດີ້. โอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่น้อยมาแหละ น้องนัท เมื่อกี้นี้นั่งกินเกาเหลาก็จนว่าສົບເວີ มันบ่บันทึกให้น้องนัทนี่ โอ้ย
แซ่บบ่หมักนี่ เฮ้ย อร่อย
ขนมยังแม่
เมื่อยนำแม่เฒ่า สิเว้าพื้นแม่เฒ่าสู่ฟัง กิน กิน แกกิน
โอ้ย กินนะ
ไปมาน่ะ บ่เป้บ่มาน่ะ
บ่เป้มาแล้ว
มาแล้ว โทรหาก่อน พ่อไปไส
พ่ออยู่เทิง ข้อยกินจนສົບເວີพี่น้องเอ้ย มันบ่
มันเป็นหยังลูก
เฮาเปิดแล้วมัน
แซ่บบ่เฝอแม่เนาะ
แซ่บ เฮาจ่งให้เคิ่งหนึ่ง เฮ็ดกินมื้อเช้า
คือบ่ชวนหมู่ไปกินนำแม่มันเลย
ยังบ่มีเวลา มีแต่ไปเฮียน ยังบ่มีชั่วโมงว่าง
เนาะ
ตอนแลงเฮาก็เมือเฮือนไผเฮือนมัน ไปเฮียนก็ไปเฮียน
เขาฮู้บ่แม่ตอน
ฮู้ เฮาบอก
กินของคือ
เฮากินหมูเบิดแล้ว
กินแล้วแซ่บๆ บ่เบิดเนาะ ต้อง มันกะทันใหญ่เนาะ เนาะ บ่ เอาแซ่บบ่ต้อง มันกะทันคือแม่เฒ่าอะไร แม่เฒ่าเอ้ย แม่นเด้อ น้องนัทเด้อ เบิ่ง
จอบก่อน จอบ
โทรหาบักเบ้ก่อน สิขายเองบ่ หรือว่าสิขาย คันขายแล้วสั่งอันไหนแน่
ลาวมาแล้วบ่ สิขายเองบ่บัดนี้
เดี๋ยวนั้นพาเวียก เบ้ ฮอดไสแหละ ตอนเช้านะ อันนั้นเฝอนะ มึงสิขายเองบ่ สั่งอันนั้นสั่งให้แน่ อันนั้นสั่งอันหยัง อันนั้นถั่วงอกสองถุง แล้วก็เอาอันลูกชิ้นสอง แล้วก็เลือดหนึ่ง แล้วก็อันนั้น เส้นเฝอเด้อเบ้ เส้นเฝอเด้อ เส้นขาลายโลหนึ่ง พื้นท้องโลหนึ่ง เลือดหนึ่ง แล้วก็ถั่วงอกสอง ลูกชิ้นสอง แล้วก็เส้นเฝอ 5 โลโลด เอาเลยเด้อ สั่งโลด ตอนเช้าสิเอาดอก โอเค โอเค เอาไปเลยเนาะ ฮอดไสแล้ว ฮอดไสแล้ววะ เออมันสิฮ้อนได้แต่เนาะเนาะ ไว้เลยเมื่อรถเอออันนั้นเราถอยรถให้ดอก โอเคโอเคเออ เอาทำนี่แหละ โคเซ่เลยบอกประวัติก็ต้อง
แล้วมาทางไหนแม่
เลยโคเซ่มันสิไว้เลย ขายคือเก่าแล้วโอ้ยคือว่าสิบ่ได้ขาย เออ
เขาคือบ่ขาย
ขาย เราไปเรียกเขาเด้อ
อ๋ออ๋อ เรียนก่อนพี่น้องเอ้ยกินจนซบเบอร์
มีหลายรสนะเลย
ฮะ
อันนี้เนี่ยแซ่บ
เออ มันมีลายรถหมากอันนี้ค่ะ
อืม
มันมีสีนั่นสีนี่
อืม
มีสีขาวสีเขียว
อืมรสน้ำผึ้งรสอันนั้น
ใช่รสน้ำผึ้ง
นี่สีเหลืองรสน้ำผึ้ง หอมหอม
รสน้ำผึ้ง
แล้วนี่รสอะไรเนี่ย
อันนี้ค่ะบ๊วยเบี้ยวเดี๋ยวก่อน เปรี้ยวหวานมันก็กินหวานบ่แซ่บกินแซ่บอยู่แต่
แซ่บของแซ่บแล้วมึงว่าบ่แซ่บอืม แซ่บแซ่บมากมาก
เชอรี่รสเชอรี่ นี่ไงข่อยก็มีเด้
ไม่ขายไป
มี
เขาซื้อมันจะใส่นัด
อยู่รีมาร์ทอยู่ยังก็มี
นั่นสิ เอากุญแจรถ ฮะ อุ่นไว้แล้วแล้วที่ห้องแล้วอยู่หน้าแดงน่ะ เอากูถอยก็ได้เฮานะเบิ้งเบิ้ง เบาเบเรามาฮอดเลยพี่น้อง มาลงเกิดลงเฮ้ยเฮ้ยขับรถเขาเข้าเลยเลยจะได้เนี่ย มาท้องท้องมาตัวนี้ครับภูเขาเขา โอ้ใส่สิ่งประเสริฐอยู่ใส่ได้สิโตหยอกพี่น้อง เดี๋ยวได้พี่น้องเนาะ อยู่ใส่มา บ่เห็นเพชรทองเลยเนาะนั่น เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แซ่บแห้งทองเอาทอง กิน ดูกันก่อน เอา แล้วไหม อุ่นรถแล้วแม่ก็อุ่นบ่เป็นนะ เอาอุ่นเลยเราบอกนั่นเขาอุ่นบ่เป็น ฮอดปากเซหรือยัง ฮอดปากเซหรือยัง อยู่เฮือนแล้วมาแล้วฮอดปากเซแล้วบ่ ฮอดแล้วบ่ อะไร คือมีแต่เสื้ออันงามๆ แท้บ่ โอ้ย ฮอดเฮือนแล้วจังว่ามีเสื้อขายเนาะ เห็นอยู่ เห็นอยู่ในคลิปนั่น เออ งามอีหลีได้ มีแต่โตงามๆ ได้เจ๊ขาว เออ แม่นแหละ โอ้ย ข้อยเห็นเจ้านุ่งแล้วข้อยก็บ่อยากนุ่งเลย อันใดพื้นใดยังบ่ได้นุ่งนั่น อ้าว โตข่อยบ่มีเงินซื้อดอก คันซั่นว่า 600-700 โอ้ ได้ 60,000 กีบบ่ เออ ถามความนั่นก่อน บ่คือกลับมาคืน ถามก่อน มันเป็นแนวใดคะคุณเจ้ คุยกับเจ๊ขาว เอ๊ะ แต่ข่อยหัวเจ้าแท้เจ้าก็ได้ โอ้ย ไปบ่ฮอดสุด ขุดบ่ถึงเนาะ เออ อันกั้งเก้ๆ เนาะ แม่นคนเจ้าละคนเดียวอีกบ่ แม่น ออกแล้วเลย เลยบ่ได้ไป แม่นบ่ เลยบ่ไป ออกไปจะได้ข่อยหากะเข้ามาเฮือน ตะกี้ข่อยเมื่อยเมื่อย ข่อยขายเฟอ ข่อยก็ล้างหม้อแหกแต่กระโปงกันนะกับนางทองหม่องใดนิดหนึ่งหากะแล้ว อาบน้ำอาบในแล้วก็สิพักผ่อนแล้ว แล้วก็อยู่นี่แล้ว เราก็นี่เด้ เมื่อข่อยแล้วก็มาฮอดเฮือนตะกี้เด้ ข่อยก็ได้ ฮอดเฮือนหม่องใดนิดหนึ่งนะ
ถ่ายคลิปกะลืมกดพี่น้องเอ้ย แม่น้อยเว้ากับเจ๊ขาวอยู่ บ้า บัดนี้เฮาก็ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย